รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธัมมัสสวนกาโล อายัมมทันตามิตติยามปิสังฆัง พุทธัง ปัจจามิสัมพุทธัสสะ
พุทธัสสะ ปูเช มะ